ครับเราอยู่กับเซิร์ฟ Vice City Roleplay นะครับ อันนี้ก็ซีซั่น2แป๊บนึงนะ ขอเกิดเด็กใหม่แล้วกันครับ จริงอันนี้ประเทศนี้ผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะ เข้าเกมมาจะได้เงินประมาณ 5,000 นะครับ แล้วก็ มือถือ น้ำเปล่ามือถือ แล้วก็กล่องซ่อม นี่ปลาทูน่ามั้งครับ แล้วก็ปลาทูน่า แล้วก็รถเด็กใหม่ก็มีครับ ตรงนี้เลย แป๊บนึงนะครับ เพราะเมื่อกี้มันแคร์นะครับ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว นี่คือแบบเด็กใหม่ ชุดสวยเลยนะ เริ่มต้น เราเล่นเด็กใหม่กันเลยฮาฟู <laughs> แล้วเด็กใหม่ก็ประมาณนี้ สตาร์ทแล้วกด N เลย กดนี้นะ นะกูลงอะไรอะ ล็อกรถนะ ปะได้ปลดล็อกรถ โอเค เดี๋ยวจะพาไป นี่ยกล้อได้ด้วยครับ ตอนนี้เราเป็นร้านค้าที่ยกล้อได้ เดี๋ยวผมพาไปดูอาชีพทำงานแล้วกัน แล้วก็มาถึงงานนี้นะครับ งานเก็บถั่วลันเตานะ ขอเก็บรถแป๊บนึง ระบบงานเก็บถั่วลันเตานี่ก็สวยมากเลยครับ นี่มีบอกด้วยว่าเราเก็บได้เท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็ได้15แล้วนะครับผมฟาร์มมาก่อนแล้วไง ถ้าใครอยากเล่นประเทศนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใน คอมเมนต์ไว้นะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย